สวัสดีครับไอนะครับอินทัศน์โรจนวณิชากรนะครับปัจจุบันไอก็จบการศึกษาแล้วนะครับจากวิศวกรรมอินเตอร์ที่ธรรมศาสตร์นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับเทคนิคสิ่งที่ผมใช้นะครับการถ่ายรูปสินค้าแล้วก็แชร์ผ่านไลฟ์สไตล์ลงโซเชียลมีเดียกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมอยากชวนทุกคนทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าสินค้า Amway เนี่ยนะครับคือกลุ่มหมวดสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตื่นเช้ามานะครับจนกระทั่งถึงเข้านอนนะครับเราก็ใช้สินค้า Amway อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับทีนี้ครับพอเป็นสินค้า Amway เนี่ยนะครับทุกคนเราสามารถที่จะใช้กลุ่มสินค้าเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นทั้งสินค้าที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นและสามารถใช้กลุ่มสินค้าเหล่านี้นะครับต่อยอดในการสร้างธุรกิจนะครับผ่านการแชร์ความประทับใจแชร์ไลฟ์สไตล์สิ่งที่เราใช้ลงโซเชียลมีเดียเราเช่นเดียวกันโดยที่ตรงนี้ครับทุกคนผมอยากชวนทุกคนนึกภาพกันต่อนะครับว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับคือหน้าบ้านของพวกเรานะครับทีนี้ครับเราสามารถที่จะแชร์สิ่งที่เราชอบแชร์สิ่งที่เราประทับใจซึ่งโดยปกติในโซเชียลมีเดียเราเนี่ยนะครับเราก็แชร์ความประทับใจแชร์ความชอบเหตุการณ์ดีๆในชีวิตประจำวันเราลงโซเชียลมีเดียเราอยู่แล้ววันนี้ครับผมอยากชวนทุกคนลองจับสินค้านะครับที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินโปรตีนนะครับระหว่างวันการกิน BodyKey ช่วงเช้าการเติม XS หลังออกกำลังกายหรือช่วงบ่ายในตอนจังหวะที่เราเหนื่อยล้าเนี่ยนะครับแทนที่เราจะแค่กินเฉยๆเนี่ยนะครับเราก็ถ่ายรูป moment ที่เราทานจังหวะที่เรากินหรือตอนจังหวะที่เราชงเนี่ยนะครับลงโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการแชร์ไลฟ์สไตล์ตัวเรารวมถึงเป็นการสร้างธุรกิจควบคู่กันไปด้วยจุดเริ่มต้นแรกนะครับของการแชร์ไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับทุกคนอยากให้ทุกคนนึกถึงว่าเราเริ่มจากต้นจากการกล้าลองกล้าโพสต์กล้าแชร์ไปก่อนนะครับความสนุกอยู่ตรงนี้นี่แหละครับทุกคนในวันที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะครับความสนุกของช่วงการเริ่มต้นคือการที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้ลองแชร์ว่าตอนเช้าเราทาน BodyKey ยังไงเรากินโปรตีนยังไงนะครับเราเติม XS เติมความสดชื่นในช่วงบ่ายยังไงนะครับหลังจากออกกำลังกายนะครับเราใช้ EAA นะครับในการซ่อมแซมเสริมสร้างร่างกายเรายังไงนะครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการแชร์ไลฟ์สไตล์นะครับและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการสร้างธุรกิจแบบ Amway Creator ผ่านการแชร์ไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันเราครับโอเคนะครับตอนนี้ครับผมจะมาแชร์สิ่งที่ผมทำแล้วกันนะครับว่าพอผมจะเริ่มทำคอนเทนต์การแชร์ไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับผมจะเริ่มต้นยังไงอันดับแรกเลยนะครับผมจะเลือกกลุ่มหมวดสินค้าก่อนนะครับที่ผมจะใช้นะครับในการแชร์ไลฟ์สไตล์ตัวผมนะครับซึ่งง่ายที่สุดเลยนะครับในชีวิตประจำวันของตัวผมและเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆหลายคนด้วยเนี่ยนะครับก็คือการใช้โปรตีน BodyKey หรือแม้กระทั่ง XS เนี่ยแหละนะครับเพราะเป็นกลุ่มหมวดสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราง่ายที่สุดและเป็นกลุ่มหมวดสินค้าที่ยังไง คนยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมองหาวิธีการดูแลสุขภาพอยู่แล้วแต่จะดูแลสุขภาพยังไงเพื่อให้สุขภาพเราดีที่สุดขึ้นมาได้นะครับอันนี้คืออย่างแรกเลยที่ผมจะนึกขึ้นมานะครับก็คือเลือกกลุ่มสินค้าถัดมาเลยนะครับผมจะมาดูว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับจะหยิบกลุ่มหมวดสินค้าหมวดไหนเพื่อมาให้เขามา blend อยู่ในชีวิตประจำวันเราได้บ้างเช่นถ้าเป็นตอนเช้าจะชง BodyKey มุมไหนดีทานตอนไหนดี ถ้าเป็นในช่วงบ่ายจะไปตรงไหนดี และเพื่อที่จะให้ Body Key ดูเป็นชีวิตประจำวันเราให้ XS ดูเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเรา เพื่อความเป็นมืออาชีพในการทำไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีวิธีการดู เรามี reference ภาพให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางแฮชแท็กผ่านทาง location ที่เราจะไป หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เรานะครับที่เขาได้มีการแชร์ไลฟ์สไตล์ตัวเขาได้มีการทำคอนเทนต์ขึ้นมาก่อนแล้ว ทีนี้ครับเดี๋ยวผมลองหยิบตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆนะครับของผมนะครับมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูกันบ้างดีกว่านะครับว่าแล้วผมเริ่มจากการแชร์ไลฟ์สไตล์ยังไงนะครับเอาเป็นเซตแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือเซตที่อันนี้ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะครับผมมาเป็นคนหนึ่งนะที่ผมทำแอมเวย์เป็นไลฟ์สไตล์ตัวผมอะนะครับคือผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเป็นภาพเดียวกันนะว่า จริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องไปหาคาเฟ่สวยๆ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ดีๆ เพื่อการทำคอนเทนต์สวยงาม เราสามารถที่จะค่อยๆเอาพื้นที่หรือสถานที่ที่เราไปในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว เพราะทุกพื้นที่ทุกเรื่องราวในชีวิตเราเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลย ผมยกตัวอย่างตัวผมผ่านภาพหมวดแรกแล้วกันนะครับเนี่ยก็เป็นภาพที่ช็อป Amway Shop สีลมนะครับคือ Amway Shop เนี่ยนะทุกคนเป็นพื้นที่ที่เขาทำออกมาดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะไปหยิบมุมไหนก็ได้นะครับ มาเป็นการทำคอนเทนต์นะครับ แล้วก็แชร์ไลฟ์สไตล์ตัวเรานะครับ ว่าเราไปซื้อของเราไปทำงานนะครับ เราไปคาเฟ่เราไปตรงไหนก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ Amway Shop เนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการสร้างคอนเทนต์เช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะครับ ก็ยังวนอยู่ในช็อปเลยเหมือนกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเลยนะว่า จริง ๆ แล้วอ่ะเราแอมเวย์เนี่ยน่ารักมาก เรามีพื้นที่ในการ support เรานะครับ ในการที่เราสามารถที่จะหยิบจับมุมไหนอ่ะมาเป็นทั้งการสร้างธุรกิจ มาเป็นทั้ง content creator มาเป็นทั้ง Amway creator ได้หมดเลยนะครับ นี่ให้ดูว่ามันธรรมดามากอะทุกคน การทำคอนเทนต์ไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นที่สวยงาม ไม่จำเป็นต้องไปที่สวยๆ อย่างเดียว เราสามารถหยิบมุมไหนก็ได้ ผมให้ดูเนี่ย ไปซื้อโปรตีนก็ถ่ายรูปได้ นะครับเอาไปเซตถัดไปกันบ้างดีกว่านะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า อันเนี้ยคือเราสามารถที่จะหยิบจับไลฟ์สไตล์ตัวเราเหมือนที่ผมได้เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ เราทาน XS EAA เราก็ถ่ายรูปได้ เราชง EAA นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้หมวดรูปเหล่านี้นะครับในการสร้างคอนเทนต์ในการแชร์ไลฟ์สไตล์ตัวเราได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพไปถึงว่าพอมันสามารถเป็นไลฟ์สไตล์ยังไงได้บ้างนะครับ ผมให้ดูภาพที่เป็น unboxing XS กันบ้างดีกว่านะครับนี่อยากให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่า วันนี้ครับเอาผมยกตัวอย่างภาพนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าอย่างภาพนี้พอเราตอนนั้นนะครับเป็นตัวเปิดตัว XS รสชาติใหม่ นะครับซึ่งก็เป็นรสชาติที่ผมชอบมากเลยนะ ผมชอบรสนี้มากที่สุดเลยนะครับพอเราได้เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราเนี่ยนะครับที่เป็นครีเอเตอร์เนี่ยเริ่มได้สินค้าหมวดใหม่กันมา สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นเลยนะคือผมก็ไม่ใช่คนถ่ายรูปสวย และผมก็ไม่ใช่คนที่มีไอเดียในการถ่ายรูปเยอะแยะมาก่อนนะครับผมเริ่มจากการที่พอเราเริ่มเห็นภาพคนอื่นว่าเฮ้ย เขาถ่ายรูปแบบนี้กันเฮ้ยมันมีชื่อเราด้วยเฮ้ยมันมีของนู่นหมอนี่มาเราก็เอาไอเดียของคนอื่นเนี่ยแหละครับมาเป็นจุดเริ่มต้นในการแชร์ไลฟ์สไตล์หรือแม้กระทั่งวันที่เราไปออกกำลังกายนะครับเราก็สามารถที่จะหยิบจับ moment ต่างๆเนี่ยนะครับมาเป็นคอนเทนต์ในการถ่ายรูปได้หรือแม้กระทั่งรูปสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับที่ผมอยากจะแชร์นะครับก็เป็นรูปที่ยังอยู่ที่ Amway Shop เหมือนเดิมเลยเนี่ยผมอยากเน้นย้ำอย่างนี้นะว่าเราสามารถใช้ Amway Shop เนี่ยนะครับในการสร้างธุรกิจได้ผมไฮไลท์รูปนี้เยอะหน่อยแล้วกันนะครับรูปนี้นะดูเป็นรูปธรรมดา แต่ว่ากว่าจะเป็นรูปนี้นะอันดับแรกสุดเลยเนี่ยผมเนี่ยรู้อยู่แล้วอันนี้เป็นช็อปสุพรรณทุกคนอยากให้รู้เลยว่าช็อปที่ไหนก็ใช้ได้นะครับผมเนี่ยก็ไปหา reference ผ่านแฮชแท็กก่อนเลยนะครับว่าเอ้ยจะถ่ายรูป XS ยังไงให้โอเค ถ่ายรูป XS ยังไงให้ดูมีสไตล์และเข้ากับสไตล์ตัวเรานะครับถัดมาแล้วก็ลองหาว่าจะโพสต์ยังไงให้ดู พิเศษใช้คำอย่างนี้ดีกว่าหรือเป็นสไตล์ตัวเราอะครับผมก็หารูปหาท่าโพสต์หามุมในช็อปนั้นนะครับแล้วก็หา reference ว่าถ่ายรูปยังไงถึงจะออกมาดี ในความประทับใจตัวเรานะครับนี่แหละครับคือเทคนิคการแชร์ไลฟ์สไตล์ตัวผมในการสร้างคอนเทนต์ครับโอเคนะครับมาถึง process ของการแต่งรูปกันบ้างดีกว่านะครับผมอยากให้หลังจากที่เราได้รูปที่เราต้องการแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ถัดมาเลยผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้นะครับว่าผมเองก็เป็นคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นในวันแรกที่ผมทำโซเชียลมีเดียผมทำ IG นี่นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่งรูปเก่งไม่ได้คุมโทนอะไรเป็นทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คุมเช่นเดียวกันก็ยังแต่งแสงแต่งตามสไตล์ที่เราชอบนะครับแต่วันนี้ครับพอมาถึง process ของการแต่งภาพเนี่ยนะครับพอเราให้ทุกคนรู้สึกว่าเราคือคนธรรมดาที่กำลังเริ่มต้นเหมือนกันตัวผมเองเนี่ยนะครับใช้แอป Lightroom ในการแต่งภาพนะครับเหตุผลไม่มีอะไรเลยครับเพราะว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับมีคนแนะนำมาว่าการใช้ Lightroom เนี่ยนะมันมี preset เนี่ยผมกดให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าง่ายที่สุดในการแต่งภาพคือการใช้ preset เนี่ยแหละนะครับทุกคนในการที่เราก็เลือกโทนสีที่เราชอบอาจจะส้มหน่อยขาวหน่อยหรือยังไงก็ได้โทนสีที่เราชอบนะครับในการแต่งภาพซึ่งอันเนี้ยวิธีการง่ายที่สุดแต่พอเราอยากถ้าเราอยากจะแต่งในแบบที่เราชอบบ้างดีกว่านะครับเราก็ลองมาดูเลยว่าเราชอบแต่งสไตล์แบบไหนตรงนี้ครับอยากบอกอย่างนี้นะครับว่าในช่วงเริ่มต้นการทำ เป็น Amway Creator หรือการทำคอนเทนต์ออนไลน์ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ภาพในช่วงแรกเนี่ยนะมันเป็นช่วงของการค้นหาสไตล์ความชอบของตัวเราเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่สำคัญว่าคนอื่นคิดยังไงไม่สำคัญว่าคนอื่นจะแซวยังไงแต่สำคัญที่สุดเลยคือตัวเราชอบภาพโทนที่เราลงหรือเปล่านะครับเอาอย่างตัวผมเองนะครับอยากให้เห็นเลยว่าภาพเนี่ยนะมันจะมาแนวมืดๆหน่อยนะครับผมเองก็จะเริ่มจากการแต่งแสงก่อนเลยนะครับก็ค่อยๆปรับแสงขึ้นมาหน่อยนะครับให้เห็นว่าเอ้ยภาพมันเริ่มใสขึ้นนะครับแล้วก็ลองดูได้เลยนะครับว่าจะเอาแนวไหนจะ drop contrast ไหมดูว่าชอบหรือเปล่าช่วงเริ่มต้นนะอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกันเราปรับทุกแถบเลยปรับไปเลยนะครับปรับให้รู้สึกเลยว่าเอ้ยโทนนี้เราชอบหรือเปล่าไม่ชอบก็แค่วนกลับมาแค่นั้นเองนะครับโทรศัพท์เรารูปเราโซเชียลมีเดียเราลงเพราะฉะนั้นทั้งหมดคือเรื่องของเราล้วนๆในช่วงเริ่มต้นของการทำนะครับผมก็แต่งง่ายๆแล้วกันนะครับแล้วก็อีกโทนหนึ่งเลยนะครับที่ผมจะชอบทำเสมอเลยนะครับก็คือความใสของภาพ เนี่ยก็จะให้เห็นเลยว่าผมก็จะปรับ texture ลงหน่อยนะครับเพื่อให้ภาพมันดูมีความนวลๆขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะเพิ่ม clarity นิดนึงนะครับให้ภาพมันไม่ได้ยังดูนวลแต่ก็มีความเข้มๆขึ้นบ้าง เห็นป่าวว่าไม่จำเป็นต้องมีศัพท์ทางการ ไม่จำเป็นต้องเก่งในการแต่งภาพอะเราแต่งบนความชอบตัวเรานะครับเพราะนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเป็น Amway Creator คือเราเริ่มต้นจากการค่อยๆลองทำสิ่งใหม่ๆ และเป็นการค่อยๆ ปรับไลฟ์สไตล์ตัวเรานะครับแล้วค่อยๆมีโซเชียลมีเดียของเราค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับคือแนวทางในการแต่งรูปเบื้องต้นที่ผมอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับทุกคนผมอยากฝากนะครับว่าการเป็น Amway Creator และการทำคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยนะครับจะส่งผลและต่อยอดในการสร้างธุรกิจของเรายังไงบ้างนะครับเพราะอย่างนี้ครับการทำออนไลน์ของพวกเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ IG เนี่ยนะครับเปรียบเหมือนเป็นนามบัตรของตัวเรานะครับว่าจะบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพของตัวเรา จะบ่งบอกถึงความตั้งใจของตัวเรานะครับว่าเราตั้งใจในการสร้างธุรกิจขนาดไหนนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับการทำออนไลน์แบบนี้เนี่ยนะครับเป็นทั้งพื้นที่ในการเติบโตของการสร้างธุรกิจของตัวเรา เป็นทั้งพื้นที่ในการต่อยอด และสำคัญที่สุดครับเป็นพื้นที่ในการติดตามคนรอบตัวเรานะครับว่าเขาจะได้เห็นความสวยงามของธุรกิจ เขาจะได้เห็นผลลัพธ์ของธุรกิจ ผ่านการทำโซเชียลมีเดียของพวกเราเนี่ยแหละครับผม วันนี้ครับอยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่า1โพสต์ที่เราโพสต์1 story ที่เราแชร์เนี่ยนะครับจะมีคนเห็นมากมายนะครับและจะต่อยอดนะครับทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับสามารถ run ต่อ 24 ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนที่เรานอน ไปสู่พื้นที่ทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับผ่านแฮชแท็กผ่าน location ที่เราปักไว้นะครับและทั้งหมดเนี่ยนะครับจะส่งผลในการเติบโตของธุรกิจของพวกเราได้แน่นอนครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับ